วันนี้มีความยินดีนะครับที่ได้มาร่วมกับทางกทมนะครับในโครงการอนุรักษ์ต้นไม้นะครับทำค้ำยันต้นไม้นะครับจากบริษัท KEMREX นะครับซึ่งที่มาที่ไปของโครงการนี้ก็เกิดมาจาก ปัญหานะครับเรื่องต้นไม้ล้มใช่ไหมครับอาจารย์นะครับก็เลยเป็นโจทย์ให้กับทาง KEMREX นะครับ วิธีการในการที่จะอนุรักษ์ต้นไม้ต้นนี้เอาไว้นะครับเราก็เลยเอาโจทย์นี้กลับไปที่บริษัท KEMREX นะครับร่วมกับอาจารย์นะครับนะได้ดีไซน์ออกมาเป็นดีไซน์ตัวค้ำยันต้นไม้ลักษณะนี้นะครับซึ่งการค้ำยันต้นไม้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นใหญ่นะครับน้ำหนักมากนะครับที่เราเห็นอย่างเงี้ยนะครับน้ำหนักเนี่ย มากถึง10 ตันนะครับหรือจะมากกว่านะครับถ้าเราเทียบเป็นรถยนต์เนี่ยก็เป็นรถยนต์ถึง 5-6 คันนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำหนักขนาดนี้ถ้าเราดีไซน์ไม่ดีนะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะโค่นล้มอีกนะครับเพราะฉะนั้นดีไซน์ของบริษัท KEMREX เนี่ยเราเอา ศาสตร์เรื่องของรุกขกรรมนะครับร่วมกับวิศวกรรมนะครับก็คือรู้ใจของต้นไม้แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องงานความแข็งแรงของโครงสร้างนะครับนะออกมาเป็นดีไซน์ KEMREX Flexi Tree ค้ำยันต้นไม้ตรงนี้นะครับสำหรับเรื่องของความร่วมมือเนี่ยแน่นอนนะครับเราเห็นความสำคัญนะครับเรื่องของการอนุรักษ์ต้นไม้แล้วก็เรื่องของการลดภาวะโลกร้อนใช่ไหมครับอาจารย์นะเพราะฉะนั้นเราตอนนี้เนี่ยเรามี ไซน์ MOU ให้กับหลายๆหน่วยงานนะครับภาครัฐไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับทาง มหาวิทยาลัยพระนครพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับและอีกหลายๆหน่วยงานรวมจนถึง ทางกทมด้วยใช่ไหมครับอาจารย์นะครับนะทางหน่วยงานกรุงเทพมหานครด้วยนะครับครับ